ายดินฟนตอนนี้เขาก็ัยดูขึ้นรถฮานอยแล้วเนาะเดี๋ยวจะหนอยเขาก็จะขึ้นรถไปเบงจักรกับจากฮานอยไปเบงจันอาจะใช้ประมาณ14ชั่วโมนี่แหละส่วนราคาลนก็800โด่เดี๋ยวจะหนอยเขาไปบรถกันวมาสิม10นา็ด รถกัจจปินสองสั้นถึงสีนองก็กจะมีสั้นหนึ่งและก็สันส้นสองเป็นสามแถวเขาก็ได้เตียงสั้นหนึ่งโอเคเอส่วน,นบอลในรถคาซิเมียน พาโฮมนี่ประมาณสองพื้นนี่แหละแล้วก็จะมีบอลน,นี่นี่เป็นบอลสายโทรศัพท์ราคาราคาอยู่บอลตีนเขาก็จะมีบอลสายโทรศัพท์อีกบอลหนึ่งเป็นหัวไทยเอเสียบเข้าไปเลยมีชอคอันแล้วก็จะมีไวไฟไฟรีมีน้าห้ทุกหนึ่งอากาศพัดเปียก เขี้ยวอยากจะเขี้ยวชุดหนึ่งในราคาปีเมนแปดแสนมีจอพร้อมแต่จะเป็นจอทีอัน่อมต่อจากด้านหน้าด้านหน้าเปิดอย่างกันได้เปิดกันด้านมีไฟสองเบื้องเออเบื้องนอกกับเบื้องนี้แล้วก็มีหัวก,ก้างสองเบื้องเลยไผมากนอนอปปาปานี่สบายเลยอาดไว้แล้วก็เต็มที่ตามที่เบื้องก็ค่อนข้างสะดวกสบายเนาะแต่ว่าเขาสูง ขาก็สีําๆน้อยนึงในราคาเปียบเทียนี้ถือว่าคันนี้นราคาเท่ากันกับคันอื่นๆเลยแต่ทุกคันที่เคยขึ้นมาคันนี้ถือว่าเป็นคันที่สะดวกประกางามกุมูรแล้ววันเป็นรถใหม่ส่วนนี้ก็เปลี่ยนเบอร์โทรติดต่อเนอะาะพคยทีสนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลย ตอนนี้พักรถเท่ากับสร้างเป็นข้าวปุ้นไก่มาเลยสองตัวไอ้ถ้วยหน,นึ่งสามพันด่งกว้างแบบนี้เลยตอนนี้เทากะอยุทีดานเลี่ยนแล้วเนาะเทากระทาเอาพาสป,ปอร์ตที่จะข้างไป เขาให้โซเฟอร์จะมาเก็บเอาพาสปอร์ตของเฮาไปจับแล้วก็จะเอามาใหญ่อีกเทื่อนึงให้ของไหนของมันได้พาสปอร์ตแล้วก็จะยางข้ามไปอีกฝั่งนึงเป็นด้านฝั่งลาวสภาพอากาศกแบบหนาวแห้งจากได้พาสปอร์ตแล้วก็ขึ้นรถมาหน่อยนึงแล้วเจ้าก็ให้เฮาลงยางอีกเทื่อนึงครับจากด้านเวียดมาด้านลาวมากวดพาสปอร์ตอยู่ด้านลาวอีกบัดน,นึง หลังจากชีได้ขึ้นรถไปตรออากาศนี่แบบทั้งหนาวทั้งเปียงตึงสุดส่วนด่านที่เยาข้ามเมนด่านน้ำพผ้ดดื้อด่านสากุนน้ำพผ้าบรรยากาศหลังจากลงมาจากด่านนอกท้องฟ้ากษีสดใสแดดเปี้ยงแบบมิเลยเราก็นั่งเงียๆเบึ่งวิว ทงน,นาทงฟ้าผาป่าดุบไปเรื่อยๆจนสุดทางเลยที่จริงบิ๊วหลายก็านีไดะแต่แม่นตอนนั้นมนรบมีเดตื่นแต่ซัมนี้แหละทันท่าทยเตอวนี้ต่อไปตอนนี้กะฮาอยูจุดพักรถจุดสุดท้ายแล้วเนาะจะเป็นห้านเข้าเบียกแต่ว่าจะบ่กีดฮาจะย่างไปฝากบาหทางบ่งนั่นมันจะมีห้านเข้าเปียกเข้าพัดเขา้าอย่างเข้าล้าหละ ไผมากะลองไปกินเหมือนเด้อที่เขาสร้างมากจะเิ็นเขาเปลี่ยนหมูกรอบนะเนาะยเพยหนึ่งชิมขันจีเปนรสชาเิแบบรสชาที่คุ้นเคยเลยตอนนี้กะฮอดคิวโลแล้วเนาะเป็นเวลาประมาณหกโมงชิฟนาทีเด็กน่อยท่าเขาเครื่องลุงเอาเครื่องเค็บรเครื่องแล้วกันสิกรับบ้านแล้วขอบใจทุกคนเด้อที่เบ่งจนจบ แนะนำเลยด้อรถสายนี้